สวัสดีทุกคนวันนี้ ซึ่งอยู่กับช่องอจอเอเจนั่นเองเย้ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำ Morning Routine เย้
โอ้
ตัวกว่าโอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่ทุ่มวะ
แม่ 9 โมง
9 โมงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน
Okay.
อาบน้ำเสร็จแล้วนะ คือน่าจะกินข้าว แล้วก็ทำอะไรอีก ตอนนี้นะคุณเราก็กำลังจะกินข้าวนะทุกคนคือ มิ้นท์บอกว่า จะ แข่งการแข่งอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> แข่งอะไรก็ไม่รู้ดูแบบ งง
งงไหมเออเนี่ยอะไรจานของเราก็ไม่รู้นะสองจานเลย
รอ มิ้นอาบน้ำนะทุกคนเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนมาแป๊บนึงนี่ <laughs> เดี๋ยวรอมิ้นมาแล้วก็กลับมาอีกทีนึงนะ ตอนนี้ทุกคนเราก็ นี่ มาม่า ไม่เห็นอีก ทำไมถ่ายทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
มา
นี่โอ้น่ากินมากเลยแต่มันอืดหมดแล้วนะทุกคน
เอา ตั้ง ตั้ง
นี่นะ
เอาตั้ง
ของมิ้น ของบิ๊กคือแบบดูแบบอืดเหมือนกัน โอเคทุกคน
เข้าไปก่อน โทรมา ไอเจ
ตัวกวนมาแล้
เขาอยู่ข้างนอกนะ
ว กวนไปแล้ว นี่คนนี้ นี่ ขึ้นไปตรงนี้นะ ใช่ไหมมิ้น ไม่แปะช่องให้ด้วยไม่แปะช่องให้ด้วย
แปะ ตรงไหนตรงนี้นะ
แบบโอเคกินก่อนละ
เอามาเออมา
ว้าว
ดูดูมันเจดูฉัน
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคือแบบโอ้ my god อิ่มมากๆเลย นี่แล้วก็
แล้วก็ดู การ์ตูนไปด้วย สนุก เนาะ
ไม่ต้องแปะชื่อไม่ต้องแปะช่องเลยเนาะ
แต่เปล่า
โอเคทุกคนซึ่งสำหรับ Morning Routine ในวันนี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคนถ้าใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็ dislike เอ้ยเออน่าจะ dislike เนาะแล้วก็ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ด่าได้ ให้ทุกคนโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย